กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่ง 15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพี่สุครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าว่าจังสั่นจังสี่เด้อครับ FC เนาะมีเรื่องสยองขวัญครับเรื่องเฮี้ยนๆครับท่านผู้ชม แบบว่าเจ้าของตึกเจ้าของบ้านเช่าครับท่านผู้ชม ตึกแถวครับหลายคู่หาครับท่านผู้ชม เจ้าของตายจากครับ FC เนาะเจ้าของตายจากยังเป็นห่วงตึก ยังแพงตึกอยู่ครับยังแพงห้องเช่าอยู่ครับ มีชาวบ้าน มาขอเช่าตึกปัดเห็นเจ้าของคนที่ตายนั่งโจโคอยู่ครับ FC นั่งโจโคไปถามขอเช่าแต่ก็บ่ให้เช่าครับ นี่ล่ะ เห็นจะๆครับตัวนี้บ่แม่นความฝันว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ที่สำคัญนี่เจ้าของตึกนี่เพิ่นซี้ใส่บ้านเลขที่3โตครับ เรื่องหลอนๆแนวนี้ต้องไปรับชมกับพี่สุกันครับว่า เป็นมาแนวใดครับพร้อมกับ3ตัวเด็ดๆเนาะครับเนาะไปรับชมกันครับ กับสวัสดีครับพี่สุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุค่ะ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวใดครับ
เออ เป็นแนวใด อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ
ครับเสียงดังๆนะครับพี่สุ
อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ อั่น ผู้เจ้าของตึกเด้อ แต่เราก็บ่รู้เนาะเราก็เว้าตามที่เพิ่นนั่นมา
ครับผม
ว่ามีคนสิมาเช่าตึก
ครับ
ตึกที่เพิ่นนี่ล่ะ บัดทีนี้พอเพิ่นย่างมา มาหม้องนี้ เพิ่นละว่าเพิ่นละเห็นเจ้าของตึกน่ะนั่งอยู่มุมนั้น
เห็นเจ้าของตึก
แม่น ที่เพิ่นตายไปแล้ว
เจ้าของตึกนี่ตายแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
แม่น ตายไปแล้วก็คือเพิ่นนั่งอยู่ตรงนั้น บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ไสว่า อั่น บ่มีเจ้าของตึก อะ เห็นนั่งอยู่หั้นอยู่ เพิ่นว่าซี้น่ะ บัดทีนี้เพิ่นละว่า คันซั้นเพิ่นบ่ให้เช่าว่าซั้น เพราะว่าเพิ่นหวง
เจ้าของตึกกันหวง
แม่น เจ้าของตึกเพิ่นหวง
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นย่างมา เพิ่นก็มาสัมผัสตรงนี้ เลาว่าหวงแรง เลาบ่ให้
ของที่หม้องนี้เนาะครับเนาะ
แม่น เลาบ่ให้ขาย
ครับ
เลาก็คือสิอยู่ของเลาจั่งซี้นะ จริงจริงเพิ่นว่า โอ๊ย ไม่เอา เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่างเมือเลย แต่แกสัมผัสได้ แกเห็นทุกอย่าง
ครับ
อืม
เห็นเจ้าของตึกนั่งอยู่เลย
แม่น เพิ่นเห็นเองของเพิ่นนะ เพราะว่าเลาเป็นหมอ เป็นนักหมอดูเนาะ บ่แม่นหมอแล้วก็
ครับ
เขาเอิ้นหยังเกาะ
อาจารย์คนมีเส้น
เออ ๆ อาจารย์ แกเป็นอาจารย์
ครับผม
แม่น เลามาเห็นเลาก็เลยว่า เอ้า เลาอยู่อยู่ตั่วหนิ เลาบ่ได้อยู่ทางใด เลาก็อยู่หั้นล่ะเลาว่า แกไม่ไปไหน แกหวง หวงตึกนี้มาก
หวงตึกนี่
แม่น หวง หวงหม้องนี้มาก เลาว่า
เพิ่นก็ซี้ใส่ตึกนี่แม่นบ่คะ
แม่น ก็ตึกนี่ล่ะ ของตึกนี่ล่ะ
อ๋อ
ของเพิ่นเนาะ
ของเพิ่นครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็ บ่มาอีกเลย เลาบ่มาอีกเลยเราก็ไม่เอาไม่เช่าแล้วเราว่า เพราะว่าเจ้าของตึกเขาหวง
ครับ
ค่ะ
อืมก็แค่นี้ล่ะที่เพิ่นเว้าให้ฟังอืม
แค่นี้เนาะ แล้วก็อันบ้านเลขที่ตึกนี่เท่าใดครับนี่
ค่ะ
เอาแล้วบ่รู้คือกันแหล้ว
นั่นเด้ครับข้าง
โอ้นั่นเด้
ข้าง
บนน่ะเอียง
อค่ะข้างบน
บนแหม ก็134ทับ1เออ193
134/193
เออ
ครับผมนี่ล่ะเป็นตัวเลขหนึ่ง
134/193
93กับ194เนาะเพราะว่าตึกเรามันสองหลังนี้
ค่ะ
แต่เพิ่นอยู่ตึกนี่แม่นบ่ครับห้องนี้บ่
แต่ว่าเพิ่นซี้ใส่ตึกนี่แม่นบ่คะ
แม่น แม่นเบิดนั่นล่ะเลาก็อยู่ในนี้มันซ้อนกัน
ค่ะ
อืม
เพิ่นอาจสิมาบอกเลขก็ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นซี้ใส่ตึก
จั่งว่านี่ล่ะก็เห็นแต่อัน แต่ก็ประมาณเดือนละบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะเพิ่นมานั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเช่านั่นมาเช่าขายของ เรามาเห็นเราก็เลยว่า
ครับ
เขาไม่ <chuckles> เขาไม่ให้อยู่ <chuckles> เขาไม่ให้เช่าอะนะ
ค่ะ
โอ้
อืม
เขาไม่ให้เช่าครับผม บ่เป็นหยังเนาะครับพี่เนาะ
อืม
นี่ล่ะสิ่งลี้ลับครับผู้เพิ่นมีวิชาอาคมเพิ่นเห็นครับ
โอ้อีหลีแต่ว่า
FC เฒ่าแก่เจ้าของตึกนี่ตายแล้วครับ
อืม
นี่ล่ะบ้านเลขที่ก็134/193ครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
อุ๊ยขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะพี่สุขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สุค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของปีสุเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่ตึกครับ134 134ครับ134/193ครับท่านผู้ชม งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับท่านผู้ชมเนาะเห็นจะๆว่าซั่นครับท่านผู้ชม สิเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือบ้านเลขที่นี่แหละครับ FC เนาะก็ตัดเลนครับ ตัดเลนเอาครับท่านผู้ชม93หรือว่า19ครับหรือว่า3413ก็ได้ครับเอาตรงๆก็คือ134แล้วก็193ครับ193ครับ งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับผีสุครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ